สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดียามเย็นๆนะครับอ่ะวันนี้ผมก็มาที่คลองสองห้องนะครับ อ่ะว่าจะมาเล่น J rig สักนิดหนึ่งนะครับ J rig นะ วันนี้อุปกรณ์และเหยื่อผมเอาของ RipRoy นะครับมาใช้นะ ตัวเบ็ดก็เป็นของ RipRoy นะครับ อ่าเป็น RipRoy เบอร์หนึ่งนะครับ ผมจะมาเดินเท็กซัสวันนี้เป็น อ่าเขาเรียกว่าเท็กซัสแบบเจ J rig อะครับ เป็นอีก rig หนึ่งอ่ะอ่า เรียก J rig แล้วกันครับ เพราะว่าผมก็ชื่อมันก็คือ J rig นั่นแหละ J rig ในที่นี้ก็คือ อ่าจะเป็นตัวเบ็ดแบบ จะเป็นตะกั่วผูกอยู่ใต้เหยื่อนะครับ อ่าอยู่ข้างหน้าแหละครับ แต่เป็นตัว ถ่วง นะครับ เนี่ยจะเป็นแบบนี้นี่นะ ผมก็จะเอาตัวเบ็ดนะครับ มาใส่อย่างนี้นะ นี่ อันนี้ก็เรียกว่า J rig นะครับ เป็นอีก rig หนึ่ง นะครับ นะครับ ตัวเขาจะเป็นอย่างนี้เลย อ่า อันนี้ก็เหยื่อ RipRoy Flasher นะครับ อ่า Flasher นะ RipRoy Flasher อันนี้ผมจะลองใช้สีน้ำเงินดูนะครับ น้ำเงินหลังดำนะ ตัวเบ็ดก็ของ RipRoy นะครับ RipRoy Flasher นะครับ วันนี้ก็คลองสองห้องไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับ มาเย็นแล้ว ค่ำแล้ว แต่เห็นคลองมันลอกใหม่นะครับ น่าจะเห็นลอกอยู่ ผมก็เลยลองดูซะหน่อยนะ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะมีตัวไหมแต่น้ำค่อนข้างสีไม่ค่อยสวยนะ สีค่อนข้างดำนะ เนี่ยผมก็มากับอุปกรณ์นะครับ ก็จะเป็นรอก Daiwa นะครับ จี เอส หนึ่งพัน ซี นะครับ แล้วก็คัน ยู แอล นะครับ คัน ยู แอล นะครับ เบสประมาณสองหกครับ ผมเอาชุด ยู แอล มาเล่นนะ อืมเนี่ย ชุด J rig ของเราก็ประกอบกันก็จะเป็นทรงนี้เลยนะครับ เป็นทรงนี้แหละ อ่ะมาลองดูครับว่าจะเป็นยังไงนะ ไม้แรก มีตัว น้ำก็เยอะอยู่นะครับ ลอกใหม่ก็จริงแต่น้ำเยอะอยู่ ลุ้นดูครับ น้ำก็ไม่ได้สวยมากนะ อืม น้ำสีไม่สวยเลย สีน้ำดำปีครับช่วงนี้ฝนมันลงครับ น้ำก็ระบายออกมาแต่ละที่แต่ละที่ นะ วันนี้เรา จะมาไหมกับ flasher นะครับ Flasher กับ rig J rig นะครับ อืมกัดแล้วครับท่านผู้ชม เหยื่อลงกัดเลยนะ จึ๊กตึ๊กตึ๊กตึ๊กอยู่ไหน อีป๊อกหรือเปล่า Flasher flasher โอ้โหไอ้ป๊อกเหมือนเดิมครับ เอาหางมันไปกินด้วยเปล่า ช่วงนี้ ไม่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ แต่ป๊อกป๊อก นะครับมาลองเปลี่ยนเป็นสีขาวดูนะ ให้มองปลามองเห็นง่ายๆนะ นี่สีขาว flasher สีขาวนะครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างดำเรียกร้อง ความสนใจปลานิดนึงครับเมื่อกี้สีมันทึบ ไม่รู้จะ ได้ผลหรือเปล่านะแต่ก็ต้องลองไล่ดูครับ ไม่ลองก็ไม่รู้ครับ เปลี่ยนสี สีจี๊ดจ๊าดขึ้นนิดนึง จี๊ดจ๊าดจี๊ดจ๊าด อ๋อ มุมอย่างนี้นะ น่ามีตัวชิบหาย แต่น้ำมันไม่ค่อยดี เห็นไหม เงียบเหงาหาวนอน อุ้ยกัดเลยครับท่านผู้ชม กัดเลยนะ นี่นี่นี่ ส่งสายก่อนนะ นี่ โดนนะครับ <laughs> รอบผมยิ่งรอบช้าอยู่นะ <laughs> ไอ้ป๊อกครับ ป๊อกตัวนิ้วโป้งนี่ เล็กนิดเดียว <laughs> เล็กนิดเดียวเองนะครับ กับ RipRoy Flasher นะครับ เกือบไม่รอด อุ้ย เงียบจังวะ ปลาช่อนปลาช่อน ไปไหนหมด เฮ้ย มีตัวมาตกนะครับท่านผู้ชม อืม ไข่พังขึ้นเลยเมื่อกี้ กัดไม่โดนอ่ะ น่าจะไอ้ป๊อกป่ะ นั่นไง กัดแล้ว หรือเปล่า มันมาเล่นเฉยๆ ไอ้ป๊อกไอ้ป๊อก อืมกัดแล้วครับท่านผู้ชม กัดแล้วนะ สายวิ่งเลย นี่อยู่ครับท่านผู้ชม อยู่ครับนี่ตัวที่สองเรามาแล้วนะ ฟับนี่ ตัวที่สองเรามาแล้วนะครับ อุ้ย RipRoy Flasher นะครับมากับรอก G Daiwa GS หนึ่งพัน C นะ อ่าตัวที่สองของเรามานะ ก็ไซส์ป๊อกเหมือนเดิมแต่ก็ยังไซส์ใหญ่กว่าเดิมนะ อ้วนๆอยู่ ลุยกันต่อครับท่านผู้ชม จะค่ำแล้ว สงสัยปานมารอบค่ำ ห้าโมงเท่าไหร่อ่ะ นี่น่าจะห้าโมงครึ่งแล้วครับ น่าจะอยู่หมายนี้แหละ เนี่ยครับ ถ้าผมจะให้เด็กนะ คือเด็กเขาต้อง ไงอะ ต้องดูแลตัวเองได้แล้วอะ ตกปลาเองอะไรเองเป็นแล้วไม่ใช่เด็กเล็กๆอยู่มาขอ นะ ประเภทเหยื่อ ถ้าเด็กเล็กๆอยู่ผมจะไม่ค่อยให้นะ บางทีเขาไปเล่นตัวนั้นตัวนี้ไปเล่นไปมั่วตัว กัน เสร็จแล้วก็เกี่ยวตัวเอง มันก็ไม่ไหวไง <laughs> ผมก็ให้แค่นี้แหละ เด็กๆ วันนี้ไม่ได้พกเหยื่อมาเยอะครับ เอามาแค่พอตก ก็เลยต้องให้เด็กไปแค่นั้น ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายรูปลงนะ เพราะว่าผมก็ไม่ได้ถ่ายเขา เอาให้เด็กๆเฉยๆครับ ก็เย็นแล้วนะครับท่านผู้ชม เราก็ต้องกลับบ้านแล้ว อ่า ในวันที่ปลาคลองช่วงนี้ก็หาตัวยากนะครับ ผมก็ค่อนข้างเฟ้นหาตัว แต่วันนี้เราก็ ลอดแห้วครับ ก็หาตัวมาสักพักใหญ่ๆ แต่ก็ไม่ค่อยได้ตัวนะ อันนี้ลอดแห้วแล้วนะ อ่ะ วันนี้ก็คลองสองห้องครับ รอดตัวไปสองแต้มนะ อ่า เดี๋ยวผมก็จะกลับบ้านแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ทริปหน้านะ ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่